ไปมาว่ะ
มาแล้วได้แล้ว
มันสวยนะยูเบอร์แมนกับฮอทดอกอ่ะ
ผม
ฮอทดอกมันจะเป็นสีส้ม
เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมไม่มีกี่ชุดเนี่ยมันไม่บอกเลยว่าไม่มีกี่ชุดอะ
ไม่ได้ครับ
ๆเปิดแล้วให้นะ
เอาเลย
เห็นพวกผมไหมเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ย อันหนึ่งไม่ได้เห็นพวกผมในจอเนี่ยหรือว่าผมยืนสูงไปวะ
เบกกี้ต้องขึ้นมายืนบนเบกกี้ยืนล่างๆอยากได้ล่าง
ยืนตรงนั้นอ่ะยืนตรงนั้นอ่ะยืนตรงบนโซโล่แทงหนึ่งช่อง
เราต้องหมุนด้วย
แล้วครับ
ๆทำไมมัน
ผมไม่ได้หรอกเชื่อดิ
เงียบ
เสียงไม่เหมือนปวด
ผมว่าไม่ได้หรอกเชื่อดิ
เฮ้ยไม่ใช่ต้องนะ เดี๋ยวออก3 ตัวมาแล้วจะอึ้งโถโซโล่แทง3ตัวเดี๋ยวจะอึ้ง
ก็ดูดีน่ะคนอื่น
น้ำตาไหล
เหลืองหมดอ่ะ
เบกกี้ประกาศสักรอบดิ
คนเปิดชื่อแดง
เล่นโบ
ผมว่าไม่ได้หรอก
อ๋อหัวร้อนแล้วเนี่ย
เปิดต้นแข็งครับผม
อันนี้แค่เรนโบว์อันนี้เรนโบว์ เรนโบว์วอลลี่เออ
นี่บูชากันขนาดนี้แล้วเนี่ย
ลุกรอเลยอุ้ยมาแล้วหนึ่งตัว
อู้ อุ้ยเอาพี่ใจเย็นใจเย็นคำดาวคำดาว
เรียกมาแล้วเอาเรียกมาแล้ว
เอาเบียนมาแล้วเอาเบียน
เอาเงี้ย
ยังขาดกำไร
ชื่อแดงไม่ขลังเลยอะ
ยังขาดทุนอยู่
มันขาดทุนอยู่ครับ คือ ลงทุนขนาดนี้ ถ้าลงทุนขนาดนี้ถ้า Ganda ไม่มายังไงก็ขาดทุนนะครับ ได้ทุกตัวแต่ถ้าไม่ได้ Ganda ก็ขาดทุนอยู่ดีครับ
<laughs>
เศร้า
จีจีครับ
เต็มไปพูดอย่างนั้นเราเรื่องเราเสียใจ
ก็จริงว่า ได้ฟอท้าได้เอาเบียนได้อะไรได้เต่าได้อะไรทนทดแทนได้ครบทุกตัวก็ยังสู้ได้ก็ยังขาดทุนอยู่ดีครับ
ผมไปมาด้วย
บอกแล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเล่นนกเป็ดน้ำอีกตัวหนึ่ง
อยากเห็นชื่อขึ้นอีกรอบอะ
ใช่มันต้องแลมันต้องมา
เฮ้ยเกมมาแล้วนะ
เกมมา
เกมมาเกมเต้นมาเลย
ผมชวน <laughs> ขี่จรวดไอ้เหี้ยพีค <laughs>
ดีจรวดอัดเลยอ่ะ อันนี้มัน
เต็มเลย
จรวด ทำไมผมเปิดมา
เฮ้ยเกมขโมยบล็อกพีระมิดเหรออ๋อมันไม่เท่ากัน
จรวดต้องขี่วนแล้วจังหวะนี้ต้องได้3 อัน
ใครใครว้าไปอีกเยอะแยะเลย
อ้าวพี่ไม่ได้ลงมอดเปิดกล่องแล้วเหรอ
เขาลุ้น
เปิดเองดีกว่า
เขา เปิดเองไงเปิดเองดีกว่า อ่า
ขี่บูชาด้วยจรวดเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
อ๋อ
ไอ้สโต้เปียปีเป็นเรนโบว์ดิ
ไอ้
เรนโบว์
แล้วดูเธอร้องแบบไม่รู้ว่าสุภาษาโพสรูปบาร์นี่ใน Discord อะ
โอ้ผมขายทั้งสี่ชุดเลยอ่ะ
เบกกี้หรือกี่กรเนี่ย
ดูทั้งจรวดทั้งปีกปีกลุงมาหมด ผมไม่ได้แน่เลย
ผมว่าไม่ได้อะ
โอ้70ทองเลยนะ
แค่ชื่อแดงก็บินมาแล้วครับตอนนี้
700แล้ว
จะร้องไห้แล้ว หนึ่งสองแป๊บ
เปลี่ยนแล้วนะเว้ย
ชุดแดง
โน้ตแทงออกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
เออ เขารอ
<laughs>
เขารอสมหน้าคนกันอยู่ครับ
ทำอะไรกัน
เขารอสมหน้าคนกันอยู่
สวัสดีครับ
บูชากันเลย
เขารอเข้าเกมมาดิเร็ว
รอซ้อมเติม
ให้ผมเข้าเกมเลยเหรอแป๊บนึงนะเพิ่งอาบน้ำ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเลยก็ได้
เสร็จอะ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้แต่พวกผมมายืนรอสมรอแบบแกล้งคน
ได้เข้าเกมแล้วเช็ดตัวแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับ
เปิดช้าๆหน่อยครับ รอหัวขับออนก่อนเปิดช้าๆหน่อยรอหัวขับด้วยเผื่อดวงจะดีขึ้น ยืนกันเยอะๆ RNG มันจะได้เพิ่มพูนนะ
ผมก็ว่าอะไรกดหน้าคน
คุณจะแชร์หรือเปล่า คุณจะแชร์นะ
<laughs> มัน จะดูดกัน
เขา เปิดโทรวันเดอร์1,000 กล่อง
จริงป่ะเนี่ย
จริงจริงเขาเปิดอยู่เมื่อกี้ได้
โอ้ โคตร
บูชา
Albion ไป
รวย
กันอยู่เนี่ย
ตัวหนึ่งละ
สกาโมโต้แม่งใส่อะไรแม่งได้อันนั้นน่ะ
ใครมีฝัก
เดี๋ยวมันต้องขี่เอาเบียร์ที่ซาโต้
ในตัว5กองไหมครับ
จริง
เฮ้ยเอา หัวท้ายไป
วิกติมมีฝักในตัว5กองว่าตอนเนี้ย
มี7,000อ่ะ
เอาไม่ต้อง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 ละเดี๋ยวรอน้องเขาไอ้นี่
เดี๋ยวผมไปเอาให้ได้นะอยู่ในกล่องเองอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมไปเอาเอง เดี๋ยวทำไมมันขี่ฟอร์ทัสกันหมดเลยอ๋อรอฟอร์ทัสอ่ะเอาเบี้ยนออกไปแล้วนะ
ผมไม่มี
เปลี่ยนฟอนต์ฮะ
เออดีว่ะเปลี่ยนธีมอย่างเงี้ยแบบว่าอะไรออกแล้วเราเปลี่ยนธีม <laughs> ธีมคนขี่
โอ้ทา
เต้นสกีเต้น
เต็ม
โอ้ผมไม่มีผมไปก็ได้ชิ
ไม่มี <laughs> ผมไม่มีไปก็ได้ที่
อันนี้ไม่มีฟอร์ทาร์เหรอ
ใช่
ไม่มีครับ
โอ้ไม่น่าไม่บอกว่า ซื้อแจกครับ
เจ๊
นี่มันล็อกโซนไว้ยังเหรอไม่ได้ล็อกด้วยดีนะไม่ป่า
เออไม่ได้ลอกโซนด้วย
ดูเขาขี่
เอาเลย เอาเรนโบว์เรนโบว์เอาเรนโบว์
ดูเขาอดอวยสิ
เอาเรนโบว์
มังกรท่ามังกรท่าเฉย
ผ่านไปกี่กล่องแล้วครับ เอาเพลงผมว่า กล่องแรกผ่านไป
กล่องสองกล่องสามค่อยๆผ่านไป
ลงผิดคิดว่าได้ Ganda ไง
โอ้โห
เตรียมกดจีจีเลยครับ
นี่อลิสเคยเล่นเกมนี้ปะ
เห็นไร เลยเลยโทษทัศ
ร้อง
ใน Discord นะครับ
ร้อง
เจ๊งไปเป็นท่าเลย
ครับผมมาละก็ผมครับ
น้อง
เฮ้ย
น้องเขาบอกว่าแดนแพดหรือแดนแพดเหรอ
อะไรวะ
ฮะ
น้องเขาบอกว่าได้แดนแพดเหรอ
อ้าวแล้วเขาได้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่รู้ตอง5กองหรือแดนแพดของมึง ไซโคนสกิมเมอร์เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับมันเปิดก่อนได้แก เกี่ยวอะไรกันโทโอวันเดอร์
ผมก็งง
เปิดเอา ING เหรอ
ไม่เคยไม่เคยมันเป็นเกมอินดี้อ่ะ
ใช่อินดี้มากครับ
หนูบอก
ใช่
เดี๋ยวดิแนนแพทเขาได้ไงอ่ะผมแจกไปแล้วนี่
ไม่รู้เขาถามผมว่าแดนแพดใช่ไหมผมบอกไม่ใช่นะละกันเป็นรางวัล5 กอง
ไม่ใช่ผมแจกแนนแพทให้คนอื่นไปแล้วสองรางวัลอ่ะจำได้เปล่า
กองฝากครับ
ใช่ต้องเป็นฝากครับ
อ่ะเรื่องอะไรแจกอะไรล่ะครับ
ไม่ไอ
คือ
รางวัลตั้งแต่เล่นถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปนู่นอ่ะ
มีคนตกไหมครับ
โอ้โหมันนานแล้วนี่
น้องเขายังไม่ได้คนเดียว ใช่ อันนี้มันน้องปอนอะไรวะ
เฮ้ยพี่กี้ไปไหนเนี่ยปตอ
อันนี้น้องปอนอาเคนี่หว่าดีที่พาคนชาโดอะไรเขา
ไปกี่กล้องเนี่ย
พิกกี้ครับ
ดี
เนี่ยครับเปิดไปยังครับ
เขาลอง
พิกกี้มาหาผมเนี่ยเอาใครปาระเบิด
พี่กี้ไปหอคอยเดี๋ยวพี่กี้เฮ้ยเฮ้ยใครระเบิด
<laughs>
ใครระเบิด
อ่า ไปกี่ไหม
พิกกี้โยน
เดี๋ยวเขามา
อยากจะบอกว่าพิกกี้เห็นไอ้ต้นพวกนี้ไหมครับ ต้นละ10 ล้านครับ
โอ้ what the fuck ใครมัน <laughs> ใครมันทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะ
โอ้ไปดูด้วยดีกว่าเดี๋ยวทำอะไรกันด้วยเนี่ย
โทรร้องมัน
เต็มเลย
มีคนเปิดไม่ได้แล้วมันผ่าน
โอ้โหคนแอดมาเต็มเลย
มันหัวร้อนพี่เขาหัวร้อน
เขาผ่านอ่ะเขาเล่นเป็นรูเลยอ่ะ
โอ้โห เอาแล้วเปิดไปยังครับ
เปิดไปนิดหน่อยแล้วครับใกล้หมดละ
ทุกสิ่งจบแล้ว
ได้เห็นคนไปดึงตลาดเพิ่มอ่ะ
โอ้ ไอ้เมื่อกี้เห็นแห่ไปด้วย ชุดไหนอ่ะ
ชุดไอของคาวาไง
อ๋อ
เอาวะเอาวะ
กด
เดี๋ยว
กี้ไปไหนเนี่ย
ออแล้วเปิดแม่งเลยชุดเดียวชุดเดียวเออกดออแล้วกด
คนรัวๆเลยคนรัวๆเลย
open รัว
โอ้อันนี้คือเราแทบจะไม่ล็อกโซนเลยนะเนี่ย
ใช่ครับยังไม่ล็อกโซนแถวนี้เพราะว่าโซนสร้างอยู่ครับ อันนี้ผมเจาะลงมาแล้วเนี่ย
วิกกี้อยู่ไหนอะ
ๆกดออแล้วกด open เลย
วิกกี้หายอะ
โอ้ยได้อะไรเนี่ยฟอร์พาร์ทมา
โอ้ยพอทาร์มาแล้ว
พอพาร์ทมาแล้ว
แล้วโอ
ขอทานมา
นั่
้
วะ
นไง ตัวเดียวอีกตัวเดียว
งั้นเปลี่ยนเป็น Ganda ครับงั้นเปลี่ยน
อ้าว
กันดากันดา
เป็นกันดากัน
ไม่มี Ganda
มังกรร้อยล้าน
เงียบ เงียบ
ไปมาว่ะ
มาแล้วได้แล้ว
โคตรดีใจ
ปัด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 จีซีปัดจีซีปัดปัดเจ้าแชทแตกวันเนี้ยเจ้า
ไอ้โว้โว้โว้
ปัด ปัดปัดปัดเว้ย เกลียดเลย พิกกี้ครับปลาไม้ฉลองครับปลาไม้ฉลอง ปลาไม้ฉลองเป็นผลปลาไม้ฉลองแล้ว
บอกแล้วมังกรร้อยล้าน
ชงเสร็จแตกอ่ะ
โอ้ยดาบาว่ะคุ้ม10 ล้านเลยเนี่ยได้กันได้ฟอร์ทาได้เอาเบียนได้ Ganda
คุ้มอ่ะ ใช่
เออ
คุ้มมากเลยครับ
เหลือกี่กล่องครับพิกกี้เหลือกี่กล่องเหลือกี่กล่อง
เอาเบสสองตัว หาดิ
เหลือกี่กล่องไม่ตอนนี้เหลือกี่กล่อง หมดเอาจริงเด็ก
โอ้โหหมดเลย
พอรู้สึกว่าได้ Ganda แล้วกดรัวเลยฮะ
เนี่ย
เท่าไหร่นะ
รูปเล่นเปิดดีมากเลยอะ
เอาเบี้ยนสอง
ได้เปิดได้อัดคลิปปะเนี่ยแล้วพอทำไปทั้งหมดไม่ได้อัด
เอาแล้วที่บอกว่าจะแบบกระโดดแล้วซื้อ Ganda แล้วเอ้ยจำไม่พอนั่นล่ะ
หืม